กุหลาบที่จืดจาง การโปรดพี่เปอร์นะ เออใต้ดินอยู่บ้านเล็ก
เพราะอะไร
ใต้ดินอยู่บ้านเล็กนะครับ ใต้ดินไม่มี เอ๊ย บ้านเล็กไม่มีเครื่อง ผมมาซ่อมเรือเล็ก
ที่อยู่บ้านเล็ก
ไปหาเพื่อนดิ ไปหาพี่ส้มดีกว่า
เฮ้ยใครเข้าตุ๊กตาผีอ่ะ
ผีแหละ อยู่กันตรงเนี้ย อยู่กันตรงนี้ สาม คน สี่ คนน่ะ
โอ้นี่อยู่บ้านเล็ก
โอนี้
อยู่กับผม ผมเล่นสะพานนะครับ ไปเรือได้ไหมมีคนอยู่เรือปะ
มาเลยมาเลยมาเลย อยู่ข้างเรือ เรือไหนเล็กหรือใหญ่
เรือใหญ่เรือใหญ่
ไปเลยไปเลยผมอยู่เรือเล็กกัน ไปเราไปเรือเล็กต่อเราไปเรือเล็กต่อ
เออ ใครโดนผีหลอกล่ะ <laughs>
อีอ๋ออีนั่นมันจะไปเอากลางแมป เคสมันเอากลางแมป ผมไปเคสคุณซ่อมไปก่อน เรือใหญ่ เฮ้ย
เร็วๆเรารีบซ่อม เคสไม่เข้าเครื่อง
เกมมันวิ่งหนีใครก็ไม่รู้ โลก โลก โลก
ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะอยู่ไกล
โอ้โหเครื่องระเบิด
เข้าตู้อีกเคส
เอ้ยมันมาว่ะ
อยู่กลางแมปทืบเครื่องกลาง
มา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 
ยังยังมัน
ผมจะวน
พี่ไม่
มันไป
ไปช่วย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่พี่พี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
ขวา
โอเคๆ
เอ๊ะซ่อม
ๆ โอเค ๆ
อยู่อยู่แถวเคสอะ มองมองมาทางฮุกนะ
กลับไป Hook ย้อนกลับไป Hook นะ
เคสออกจากตู้แล้ว เฮียนี่ทำตัวไร้ประโยชน์เข้าไปในเรือครับ ตัดเข้าไปเรือฝั่งนู้น
มันจะหึมแน่เลย
ได้ ไปเร็วคุณต้องเดี๋ยวผมเล่นเรือต่อ
หึม กลับมากลับมากลับมา เอ้พี่ซ่อมข้างเรือใหญ่เลยมาอีกเครื่องนึง
ซ่อมเครื่องนี้ไม่ได้เหรอ?
ไม่ได้เอามานี่สามคน เร็วๆเอ้มี proof yourself
มันเข้าได้ สอง คนเหรอ?
อ่าเห็นไหมมีคนรู้งาน
<chuckles>
ไม้เรือใหญ่ไปแล้วนะ
เล่นเลยครับ
เฮ้ยทำไมมันซ้ำเยอะจังวะวันนี้ killer
อืม
เอาวะไปเครื่องเคสกัน ยอด
เฮ้ย ไดฮาร์ดไม่ออกอีกแล้ว ต้องกดล่วงหน้านานสักแค่ไหนวะ
สี่เครื่องตึงๆวะพี่เปอร์
สวย
ผมไปบ้านเล็กนะ
มันได้ห้าแล้วถ้าเคสไม่โง่
เออซ่อมบ้านเล็ก
เชี่ยเชี่ยโอ้
<laughs>
โอ้
แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
ไม่ฮิวเร็วอ่ะ
น่าจะโอเคนะ อยู่แถวเอมั้ย
ทันวะพี่
ไม่ทันไม่ทัน น่าจะมาซ้ำครับ ไม่มีแทงหลัง
ตามจริง
อืม
ผมไปบล็อกผมไปบล็อก
เอสมึงไปช่วยพี่กูเดี๋ยวนี้กูซ่อมอยู่
ผมวิ่งป่วนผมวิ่งป่วนเพื่ออยู่ไหนวะ
อยู่สะพานนี่แหละ
ไปพี่เบอร์ไปเปลี่ยนตัวได้ไปเลย
อ่าฮะ
เคสอยู่แถวนี้โอเค
ก็วิ่งมาหาหนูก็ได้นะหน้าบ้านเล็ก
มันมันตามเคสมันตามเคสมันตีเคส
โอเค ขอฮิวบนเรือเล็กหน่อย โอเค กูให้อภัยมึงเคส
โอ้โห
เป็นงานอยู่เป็นงานอยู่พี่เปิ้ลนี่ไปมีกล่องเข็มแดงยามฉุกเฉิน
ไม่ผม ผมก็ถือกล่องพยาบาลอยู่
อ๋อผมมีเข็มแดงนะ
รอ รอมองปากประตูนะคะ
อ่ะเราเราแลกกันเราแลกกัน
ประตูจะเปิดแล้วนะคะ
โอเค พี่รอประตู
โอ้
พวกเรา
พี่เปิดประตูบ้านเล็กอ๋อประตูบ้านนู้นเหรอ
พวกเรารอ พวกเรารอช่วยเคสกัน
ผมเป็นผมไปรอช่วยเคส
ผมมาเปิดประตูบ้านเล็กรอ
มันเก็บเลือดไว้หึมตอนจบแน่เลย
อืม ประตูบ้านเล็กน่าจะใกล้
นั่น
เดี๋ยวผม
กว่าใช่ไหม
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปแป๊บนึงนะ
ไปบ้านเล็กมาไปบ้านเล็กมาไปบ้านเล็กเอ๊ะเฮ้ยไม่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 
โอเคโอเคโอเค มันมามันมามันมา
เคสผมช่วยเคสผมช่วยเคสผมช่วยเคส
มาผมยึกยือไว้ให้เร็วเร็ว
ออกไปเลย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 
เร็ว เร็ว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 
เอ่อ ออกได้ป่ะเคส
แล้วเดินเดินเดินย้อนกลับมาแล้วเดินย้อนกลับมาแล้ว
ฮิวอยู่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 คิดว่าน่าจะทัน
มา มาประตูเรือใหญ่ได้นะ
โอเคทัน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 ทำไมมันไม่หึมวะไอตัวนี้
เขาไม่รู้หรือเปล่าว่าตัวนี้หึมได้
ดูสิ แอบเข้าประตูบ้านเล็ก
โอ้ แม่งเอ้ย
ออกเลยออกเลย อ้าว
ออกไม่ได้พี่เปอร์ออกไม่ได้
เพื่อนตรงไหนอะ
เออ
ตรงไหนตรงไหนกำลังไป
ตูขวาบน
เฮ้ย ประตู เออ
โอ้โห
อยู่หน้าประตู
ไดฮาร์ดไม่ออก
เคสยึกยือ เคสยึกยือ เคสยึกยือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคส
ผมโง่เอง มันอุ้มเหรอ
อุ้มแล้ว
ปุ๊บไปไหนวะ
จะได้
ไปซ้ายมือ
โอ้โห ออกเลยอย่างนี้
โอ้ฮุกอยู่ตรงนี้
มันตายแล้ว
พี่เปอร์ตาย เออ
เออไม่นะเข็มแดงเออ
<laughs> ซ้ำศพด้วย
<chuckles>
เลิกซ้ำศพด้วย
ออกเลยก็รอดแล้วผมดันวกกลับไป killer จะกากแค่ไหนกูก็พร้อมตาย
ชิดไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวนี้งานนั่งยิ่งอยู่ยิ่งเรื่องมาก
ป่วยก็ไม่ได้งี้
ป่วยก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ไปให้ค่ะ ต่อให้วันเดียวก็เถอะ
เอาเครื่องไหนเอาเครื่องไหนมีเครื่องนี้กับเครื่องนู้น
โอ้ยมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอไอหยอยไอหยอย ไอหยอยบ้านใหญ่
ตำแหน่ง
หลังบ้านใหญ่เพื่อนไล่เพื่อนไปแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันแง้นแล้วผมซ่อมอยู่หน้าบ้านใหญ่
มิเคล่าโดนงั้นแล้ว เฮ้ไปเครื่องเพิ่มนะ
โอ้วิ่งตามกัน
มันมีเครื่องเนี้ย เอาไหม
มันริมไปดิไม่เป็นไรเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงอย่าเปลี่ยนใจมาหากูไม่ได้
เออ
เรียบร้อยแตกอุ้ยรอด
มันรอดได้ไง
มันมันเหมือนมันลังเลอ่ะเหมือนมันแบบว่า เออมันลังเลนั่นแหละ ผมซ่อมข้างข้างมันอ่ะมันวิ่งวนกันอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ได้ผมขอใช้
เฮ้ยมึงอย่าเปลี่ยนใจมาหากูนะ
อ้าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะพี่โทรหาก็ไม่รับ
ขอใช้เอให้เป็นประโยชน์ เอามันฟาดเลย
ฟาดเลย
ไม่ลงไม่
เดี๋ยว
วิ่งไปหลังบ้าน
เรื่อยแล้ว
หนูโทรหาไหมเดี๋ยวจบเกมนี้หนูจะไปนอนแล้วเดี๋ยวหนูโทรหาได้ไหม
ใหญ่ มันทุบทุบประตูบ้านใหญ่
เดี๋ยวเพิ่งนอนนะแป๊บนึงสิบนาที
เพื่อนเล่นอยู่บ้านใหญ่
โอเค
เฮ้ยอย่ามา
โอเค โอเค ครับ
ล้มเครื่องระเบิด
เอมันมาไปเอ
อุ้ยเก้าสิบเก้า
โอ้โหไอ้เหี้ย
นะผมต่อใช่หรือไม่
ใช่
เพื่อนไม่ครบอ่ะ
ฉีกไปเลยฉีก มันน่าจะมาอุ้มพี่นะ
มันไปอุ้มไปมันไปอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนดึงพีเปอร์ได้ดึงพีเปอร์ได้เอ๊ะกลับดึงพีเปอร์ที
โอเค โอเคกำลังไปกำลังไป
ไปอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนหลังบ้านใหญ่
ตัวอยู่นิ่ง ยัดกล่องให้เลย มันกลับมาแน่นอน
ใช่
โอเคไป
ไปไปมันไปแถวคนล้ม
ไปกระทืบเครื่อง
มาหน้าบ้านใหญ่
ผมจะไปแถวผมจะไปเครื่อง
โอเคไปทางนู้น
ฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกไปเลย
เต้น แต่เดี๋ยวหนูย้อนกลับไปดึงเพื่อนย้อนกลับไป
ผมจะไปเครื่องเสร็จนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดึงเองเดี๋ยวพี่ดึงเองเอ๊ะไปสับเครื่องเดิม
ดึงเพื่อน โอเคโอเคโอเค
พี่ดึงแล้วพี่ดึงแล้วพี่ดึงแล้ว
ไอ้นี่มันกลัวไม้ไอ้ตัวเนี้ย ฟาดเลย
เอา
ฟาดเลย
<laughs> ไม่ไม่หลบไม่เรื่อยแบบนั้น
ผมช่วยพี่เปอร์เอง
ฮุกเครื่องเสร็จครับ
โอเค
มันเห็นเห็นเพื่อนนะฮะมันเห็นมิราเคิลหน้าหน้า หน้าบ้านใหญ่
เดี๋ยวผมใช้เครื่องนี้เดี๋ยวผมพี่ส้มไปดึงหรือเปล่า
พี่พี่เอ้ยพี่พี่เอ๊ะแล้วเขามาจะไปดึง
เอ เอระวังเอระวัง เอาให้เสร็จดิโอ้
เออ
ไม่ทัน
คุณทันปะเครื่องอ่ะไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันไม่ทัน
อ่าหนีแล้วก็หนีไปเลย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อย่าเจอตัวนี้อย่าอย่าลังเลคุณส้ม
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
มาพี่เปอร์ผมอยู่ให้ผมอยู่เร็ว
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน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 
เสียทั้งคนเสียทั้งเครื่อง
เดี๋ยวผมช่วยเองพี่เอาเครื่องเนินเลย
เครื่องเนินคือตรงไหนเครื่องเนี้ยเหรอ
นี่ไงข้างหลังพี่เนี่ย
มิราเคิลลูก หนูถือไฟฉายอยู่ลูกหนูลืมหรือเปล่า
มันเอาไปเคาะหัว killer หรือเปล่านะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ติด
มันกลับไปเครื่องเดิม ใช่ไหม
เออไล่เพื่อนไล่เพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่มีมีละเคิล
ทาง ทืบไม้ทืบไม้ เอาว่ะแสบตาว่ะ กลับมาฮุกเลยโดนไฟฉายไปกลับมาฮุกเลย
อ้าว พี่รอช่วยอยู่พี่รอช่วยอยู่
หลอดแคมป์ผมขึ้นอยู่นะเนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆไปละไปไล่เพื่อนละ มันกลับมามันกลับมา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 กลับเข้าไปในปั๊มแก๊ส
จริงเหรอ
ระวังนะยังยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้าวิ่งวิ่งเดินอ้อมอยู่
ไอ้เหี้ย
มันแคมป์อ่ะมันโซน
ได้ได้ได้ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ระวังนะ ถ้ามันวิ่งวนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆหนูก็หลุดได้เนี่ยถ้ามันหลอด
ไอ้เหี้ยไม่ได้
ขึ้น มีคัลเลอร์ขึ้นมาแล้วมีเลอร์ขึ้นมาแล้วไม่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 กลับมาฮุกมันกลับมาฮุก
โอ้โห
พี่ไปซ่อมกันเลยก็ได้เผื่อหนูหลุดฮุก พี่ส้ม
เอ๊ะ
พี่ส้มยัง
เอ๊ะบล็อกพี่ดิ
เอา ไป
โอ้โหไปไปเลยไปเลยมิราเคิลอยู่นี่มิราเคิลอยู่นี่มิราเคิลอยู่นี่
เอา ทุกคนเลย
มิราเคิลกูโลกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพื่อน
มันตามผมเหรอใช่มันตามผม
มีละ
ไม้ไปไหนหมดวะ
มาดิมิราเคิลมันอยู่เนี่ยมันไม่ยอมดึงมาดิ
มีละขั้นไปดึงป่ะ
ไอสัตว์เอ้ย
กูล้มแล้วเนี่ยกูล้มแล้วไปดึงเพื่อนอีกกูเถอะนะ
โอ้โห เล่นโง่อีกแล้ว มัวแต่รอให้กูครบเต็ม
พี่เปอร์ระวังล้ม มันดักหน้าพี่มันดักหน้า
จากหน้าอะไร ดูจอดีๆ
มันดักมันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่
มาเข้าปั๊ม
โอ้โหแล้วมันฟาดเลย
อ่ะมานั่ง
โอ้โห
เห็นเครื่องหลังพี่ป่ะไปซ่อมเครื่องนั้นเลยก็ได้
เห็น
เอาตัวรอดแล้วล่ะสองเฟส
เออตาย
เวน
โง่ดีนะ นี่มิราเคิลมาเล่นโง่ทุกคน
มันอุ้มใครอ่ะไม่อุ้มใครเลยเหรอ
ยังไม่อุ้มไม่อุ้มมันละมันจะเอาพี่เปอร์ต่อ พี่เปอร์ไปก่อนพี่เปอร์ไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
<laughs>
ลากไปลากไปแล้วค่อยวนมาเดี๋ยวผมนอนฝั่งไม้อีกฝั่ง
เอต้องไปดึง
กำลังไปกำลังไป อืมอืม พี่เปอร์สีกออกไปเลยนะ
เอ้ยมีมิราเคิลมาดึงพี่ได้
โอเค
เอ๊ะกลับซ่อมเครื่องเอ๊ะกลับซ่อมเครื่อง
โอเคโอเค
มันมันมาเพื่อนมันมา
แล้วมันกลับมันกลับไปมันกลับไป
ผมลากไปบ้านใหญ่ ไม่เอามาเอาอีมิราเคิล
เล่นกัน ร่วงอยู่แล้วชีวิต
เอ้ามันไม่ไม่อุ้มเลย
ไม่อุ้มไม่อุ้มอยู่ผมในแมสนะ
ไม่อุ้ม
โอเคผมไปดึงผมไปดึง
ผมจะไปบ้านใหญ่ไอ้เหี้ยทันปะวะ
ไปเลยไปเลยไปเลยมีไม้อยู่
แม่งเอ้ย นิดเดียวเอง ไป regroup เลยครับไป regroup เลยครับเฮ้ยมันอุ้มว่ะ ที่ผมมันอุ้มว่ะ
<laughs> คุณคือผู้ถูกเลือก
แบบตรงกลาง ดูทรงมันน่าจะแคมป์
แจมปะ
ไม่แคมป์ครับ เพราะว่ามิราเคิลมันมาวิ่งมันมาวิ่งล่อ
ไปหาใคร
โอเค
เครื่องไปดึงได้ไหมหรือให้หนูไปดึง
พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไป
เอ๊จับเครื่องเลยรีบรีบซ่อม
เอาอีมิราเคิลเอาไงโอเคมิราเคิลเอา อีนี่นี่
เดี๋ยววิ่งทับลายกัน ตรงผมตรงผมโล่ง
โอเค
โอเคกลับมาแล้ว
อ้าว นี่ละขึ้น
อีมิราเคิลอะไรของมึงวะแล้วแล้วกูก็ล่วงไหม เฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
ขึ้นหลอดแล้ว
ต้องเทรดวะเอ๊
ได้ไหม
เอาเลยจังหวะนี้เอาเลยเอาเลยเอ้ยเฮียไม่
มิลาเคิล มิ
โอเคโอ
กลับไป
ลา
เคโอเค
สวยสวย
ไล่มิราเคิลต่อ
โอ้โห
เข้ามาหาหนูไหมหนูฮิว
ดีมาก เอาเอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อน
เฮ้ย
เอา
ได้ทานไม่ติดเหรอ
มันตีแบบ
ห้องหนังตึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยช่วยพี่เปอร์ทันปะวะ
พอบอลโล่หมดปุ๊บแม่งฟาดเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่ทันพี่ใกล้
มันห่วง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 
เหี้ยอุ้มดีๆช่วยเลยฮะ
อุ้ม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 แล้วตอนเนี้ย
โอเค
ไปเครื่องผมไปเครื่อง
เครื่องไหน
นู่นนู่นหน้าประตูเลยพี่ เหลือเครื่องเดียว
โอเค เฮ้ยพี่เปอร์จะตายพี่ต้องไปเทพี่เปอร์ก่อน
ไหวใช่ไหมเราน่ะ
ไม่เป็นไรพี่ยังไม่ได้แขวนแน่ โอ้โหไม่ทัน
โอเค เดาใจอะมันผิด เออ
เอา
เหี้ย นั่น
พี่ส้ม
จะลง
ระวังนะระวังนะ
มันกลับมา
เชี่ย
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว ตายครับไม่เป็นไร
เอ้ย
พี่ส้มย้อนกลับมาเครื่องหนูได้ไหม
ได้
มาเลยมาเลยปล่อยมันตายอีนั่นน่ะ
แล้วเมื่อกี้แม่งกดผิดไปกดใช้ขวดพยาบาลม่วงให้อีมิราเคิลเฉยเลย
ไม่ทัน เฮ้ยยังทันอยู่
เอยเปิดประตูเลยนะเอยเปิดประตูเลยนะ
ตัวเองไม่ฮิวเหรอ
ไม่ฮิวไม่ฮิวเปิดประตูเลย เดี๋ยวพี่ฮิวตัวเองรอเอยเปิดประตูก่อน
โอเคเพื่อนมีอะดรีนาลีน
เดี๋ยวลากมาประตูนี้ก็พอ
เพื่อนเพื่อนลากไปบ้านเล็ก
โอเค เสร็จ
ประตูไหนเสร็จ
ประตูขวาบน
ดูเครื่องเสร็จ
ประตูขวาบนเหรอมันมันมันทิ้งกันนะมันทิ้งกันนะ
เอ๊ะเปิดเอ๊ะเปิดเอ๊ะเปิด ก็มาดิวะเอออยู่หน้าประตูเก่งมาดิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆเพื่อนอยู่ใกล้ๆเพื่อนกำลังวิ่งมาพี่
เพื่อนเพื่อนอยู่ขวาบน อ๋อโอเค
นี่นี่เก่งใช่ไหมมิลา
บล็อกมันเอ๊ะบล็อกมันเอ๊ะบล็อกมัน นี่มาบล็อกตรงประตูมาบล็อกตรงประตูเดี๋ยวเราซวย ให้มันโดนใบเลื่อย เออเอาเอ้ยออกยังออกเอ้าตัว
ดูมันวิ่งถอยหลังดิอุ้ยดูหลุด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  หนูกำลังดูมันวิ่งถอยหลัง ไปนอนนะ โอ้ เอ๊ะ พรุ่งนี้หวังว่า จะมีคนมา